อ้าวคำถามถัดมาอาจารย์
ครับ
นี่ล่าสุดเลยอาจารย์นะ
อ้าว ได้ยินว่าวัวอะไร
ไอ้คืออย่างนี้เขามีงัวอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ก็กะว่าเดี๋ยวปีเนี้ยจะกุรบานสักหน่อย
อ่า
นะ
ครับ
ในงัวเขาเองแหละ
ครับครับดีมาก
ตอนนี้ ก็บอกว่าเขาเนี่ยจะทำกุรบานสัก6 ส่วน ตอนนี้เผอิญไอ้หลานมันอาจารย์มันดันมาคลอดไอ้ตอนนั้นพอดีเลย นะในช่วงนั้นพอดีก็จะทำอากีเกาะห์แยกไว้ทำอากีเกาะห์สักส่วนหนึ่ง
ฮะ
อย่างนี้มันเป็นไงเหมาะสมไหมหรือว่าได้หรือว่าไม่ดียังไงอาจารย์ขอเชิญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พี่น้องรู้ไหม เวลาเราเรียนเราฟังศาสนาเนี่ย
ครับ
เรียนเพื่อตามพี่น้อง พี่น้องจำสูตรนี้ก่อนฉันเรียนศาสนาของอัลลอฮ์เพื่อจะปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกรอซูลบอก
ครับ
สิ่งที่นบีทำซอฮาบะห์ทำ เนี่ยเป้าหมายจำอันนี้ก่อนเวลาเราจำสูตรนี้ได้แล้วปั๊บเราก็จะตั้งคำถามอาจารย์กุรบานเนี่ยเขาใช้สัตว์อะไรบ้าง อูฐวัวแพะแกะจำให้ดีนะอูฐวัวแพะแกะอันนี้สูตรนบี
ครับ
อูฐวัวแพะแกะสูตรนบีสูตรซอฮาบะห์
อืม
ควายสูตรทัศนะ
อืม
ควาย สูตรทัศนะนบีไม่เคยเชือดควาย นะครับ อ้าวและอากีเกาะห์ล่ะ อ่านดูนะบังอิมอากีเกาะห์นบี ซอฮาบะห์ แพะแกะ แพะแกะทำอากีเกาะห์ อ่ะ เรารู้สูตรตรงนี้แล้วนะอันนี้คือสูตรหะดีษนบี จะทำอากีเกาะห์ แพะแกะ ทำกุรบานอูฐวัวควายแพะเอ้ยไม่ใช่
อูฐวัวแพะแกะ
อูฐวัวแพะแกะ
อืม
จำนี่
ครับ
อาจารย์แล้วท่านจะทำอากีเกาะห์ วัวสักส่วนนึงอะ
อืม
ไม่มีสูตร ไม่ใช่สูตรนบี อันนี้เป็นทัศนะ พี่น้องลูกเราหลานเรา เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ตรง พี่น้องดูนะผมจะยกหะดีษนบีเนี่ยเตือนพวกเรา
ครับ
ทำอะไรก็ให้ตรง ไอการที่จะเหวเขวไปนู่นเขวไปนี่มันคือทัศนะ สูตรเดินให้ตรงก่อน
อืม
นบีเนี่ยอิบนุอับบาสนะครับ
ครับ
บอกอย่างนี้คอตตอลนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอตตอนมุสตากีมา นบีเนี่ยขีดเส้นตรงกับทรายเนี่ยเส้นหนึ่งตรงเลย
อืม
แล้วนบีก็บอกฮาซาซาบีลุลลอฮ์เนี่ยแนวทางของอัลลอฮ์ เห็นไหม
อืม
นี่วิธีการ ทำยังไง กุรบาน
วัว
อูฐ
อูฐวัว แพะแกะ
นี่กุรบานส่วนอะกีเกาะห์
แพะแกะ
แพะแกะที่นบีทำ
ครับ
วัวไม่มี แต่ทำได้ไหมมีทัศนะ จะเลือกทำเดินตามแบบนบีหรือเลือกเดินตามทัศนะล่ะ
อืม
นั่นแหละพี่น้อง
ครับ
แล้วยิ่งเอาวัวกุรบานหนึ่งตัวเอาอากีเกาะห์มาผสม พี่น้องนี่ยิ่งสู่ทัศนะใหญ่เลย
อืม
แล้วก็ไม่เป็นที่อะไรเขาเรียก อิตติฟากเป็นเพียงบางคนบางกลุ่มของอุลามะที่บอกว่าได้ แต่คนอื่นบอกไม่ได้
ครับ
เข้าใจแล้วนะฉะนั้นหลานของเรา เราอย่าให้ไปอยู่ล็อกที่เขาคีลาฟ ล็อกที่บางคนบอกเฮ้ยมันทำไม่ได้นะ เฮ้ยทำได้นะเราจะเอาหลานเราไปอยู่ล็อกนั้นเหรอ
อืม
แต่ถ้าเราเอาหลานเราเตรียมแพะแกะไว้หนึ่งตัว ไม่มีใครเลยไม่คณะไหนคณะไหนได้หมดเลย
คงไม่มีนะคงไม่มีนะอาจารย์นะเตรียมแพะไว้แล้ว แถวบ้าน อาจจะมาบอกว่าเอ้ย ก็ไอ้งัวเอ็งนั่นแหละที่ว่ามันจะมา ทำกุรบานเนี่ย
ก็แบ่งส่วนหน่อย
เออ คงไม่มีแบบนี้ละพี่นะ
ฉะนั้นพี่น้องดูนะครับ ผมแนะนำเนี่ย TM เนี่ย ต้องการให้พี่น้องเดินให้ตรง เดินให้ถูก ส่วนเรื่องทัศนะเนี่ยผมไม่ไปตำหนิหรอกครับเรื่องทัศนะก็เป็นทัศนะแต่เรามีความสามารถจะเดินให้ตรงไหม
อืม เดินก่อน
เรามีตังที่จะซื้อแพะแกะไหม
อืม
เรามีตังที่จะ เชือดกุรบานไหม
ครับ
ถ้ามีเดินให้ตรง
อืม
อาจารย์เอ้ยมันไม่มีแล้วแต่ที่คอเนี่ยยังมีจี้เท่ากะลาเลย
อืม
แล้วก็ไปแบ่งอากิกอส่วนหนึ่งจากกุรบานให้กุรบานนั้นเหลือ6ส่วน
อืม อืม
พี่น้องรู้ไหมวัวหนึ่งตัวเป็นกุรบานทั้งตัว
อืม
เขาตาบอดข้างหนึ่งยังทำกุรบานไม่ได้เลย พี่น้องลองสิเอาวัวขาเป๋ไปทำกุรบานเนี่ยมีใครบอกได้
ครับ
ไม่ได้ เห็นไหมเขาต้องการความสมบูรณ์เวลาเราเชือดกุรบานน่ะมันหนึ่งตัว แล้วนบีน่ะให้คนเข้ากุรบานวัวน่ะได้7คนแต่ไม่ใช่ไปแบ่งส่วนวัวออกมา
ครับ
พี่น้องรู้ว่าวัวหนึ่งตัวเราคนเดียวปีนี้อยากเชือดกุรบานวัวหนึ่งตัวนั่นแหละสูตรนบี แต่นบีก็ยังให้สูตรอีกเอ้ย ไอ้วัวเองทำคนเดียวได้ไงนี่ลูกๆหลานๆอีก6 คนเอ้าเข้ามาเลยอันนี้ก็ยังอยู่ในสูตรนบี
อืม
นี่คือให้รู้ต้นเดิม
ครับ
แต่ถ้ากรณีเอาวัวกุรบาน6 ส่วนเอาอากีเกาะห์มา1 ส่วนทัศนะ ของอุลามะบางท่านอุลามะบางคน
อืม
แต่นบีไม่เคยให้ทำแบบนี้
ครับ